ผมคนนึงที่วิ่งไล่ตามผู้หญิงจนเขาไม่เห็นค่าจนได้ติดตามครูจึงเลิกแล้วหันมาพัฒนาตัวเองยอมเหงายอมเจ็บอยู่คนเดียวตอนนี้เริ่มตั้งใจปั้นหุ่นแล้วค่อยไปหาใหม่ดีกว่าเก่าโอเคขอบคุณเมนนี้มากๆก็ ถูกต้องนอกจากหาใหม่ได้แล้วคนเก่า อาจจะไม่ได้กลับมาหาเราทันทีแต่เมื่อเราหยอดหรือเรา test เช็คของกลับไปถ้าแฟนใหม่ของเขาไม่ได้เจ๋งกว่าเรามากมายเขาจะกลับมาสนใจเราอีกครั้งและถ้าเขายังไม่มีคู่ใหม่โอกาสที่เขาจะกลับมาสนใจเราสูงมาก แต่ถ้าเกิดว่าแฟนใหม่เขาเวลสูงกว่าเราขาดร้อยก็ไม่ต้องไปหยอดให้เสียเวลานะเพราะว่ายังไงเขาก็ยังไปสนใจแฟนใหม่จนกระทั่ง มันจะมีการแข่งขันจนกระทั่งแฟนใหม่เขาเริ่มไปหาผู้หญิงคนใหม่เพราะอย่าลืมว่าแฟนใหม่เขาที่เวลสูงกว่าเรามากๆก็เท่ากับเขาสามารถเข้าถึงผู้หญิงแบบนั้นได้จำนวนมากและอาจจะสวยกว่านั้นในจำนวนที่น้อยลงแต่สวยกว่านั้นได้ฉะนั้น ผู้หญิงก็จะมีการแข่งขันในอีกลำดับชั้นหนึ่งเช่นกันเขาก็จะเหนื่อยอีกของเขา เมื่อแฟนใหม่เขาเริ่มทิ้งหรือเริ่มนอกใจเริ่มคุยมากขึ้นเราค่อยเข้าไปหยอดตอนนั้นไปเหมือนเป็นดามใจนิดๆเราก็จะเก็บเข้าสต็อกไว้สามารถจะใช้เซ็กส์หรือใช้ประโยชน์อื่นๆได้เพราะว่าเขาทิ้งเราไปก่อนเองทำไมเราต้องไปกลับไปซื่อสัตย์กับเขาด้วยใช่ไหมพัฒนามาเกิดตายเพื่อ ไปให้คนที่เคยกบฏหรือทรยศเราอะใช่ไหมหรือว่าเราให้คำสัญญาแล้วเขาผิดคำสัญญาก่อนนะตรงนี้ก็จะได้ไม่ต้องรู้สึกผิดตัดออกไปได้เลยอ่ะก็นอกจากคนใหม่เราก็จะได้คนเก่าด้วยที่เหลือก็เป็นแค่เรื่องการวางตัวแต่พูดตรงๆนะ เมื่อเราเป็นของที่ดีแล้วมันเป็นที่ประจักษ์ว่าเราเป็นของดี ผู้หญิงทุกๆหลายๆคนมันจะมายืนยันให้เราเอง เราสบตาไปเรารู้เลยว่าผู้หญิงคนนี้สนใจสายตาระหว่างมองว่าไอ้นี่เป็นใครกับสายตามองว่าคนนี้มีเสน่ห์คนละเรื่องกันพอเราปั้นหุ่นไปได้สักพัก ปั้นฐานะตัวเองไปสักพักความมั่นใจเรามาแล้วพอเราสบตาผู้หญิงเราจะเก็ตเลยว่า ฟังคำนี้ดีนะ ทุกอย่างจะเริ่มต้น เมื่อเราต้องการขอแค่เราสะกิดเราจะรู้ในใจเลยว่า ก็ใช่ตอนนี้ไม่มีความสัมพันธ์ไหนเริ่มต้น แล้วบางทีเราจะเป็นลักษณะว่ากูไม่อยากจะทำอะไรไม่อยากจะขยับเลยเพราะกูขยับเมื่อไหร่ผู้หญิงตอบสนองทันที แต่เรารู้ในใจเลยว่าแค่กูเดินเข้าไปคุยอะทุกอย่างมันเริ่มต้นเลย แกตรงนี้แค่เราเริ่มทักไปคุยทุกอย่างจะมีการตอบสนองที่ดีเลย นั่นคือถึงจุดที่เราพัฒนาตัวเองมามากพอแล้วแต่ก็ยังไม่หยุดยังคงไปต่อ เพราะการที่เราพัฒนาตัวเองเผื่อไว้ในอนาคตเลยมันจะเป็นการประกันความเสี่ยงว่าต่อให้คนที่เจ๋งกว่ามาหยอดกูก็ชิวๆต่อให้คนนี้มันไปกูก็หาใหม่ซ้ำได้อีก นี่คือราคา ที่เราจ่ายเพื่อความมั่นคงให้กับตัวเอง สำหรับคลิปนี้ครูตี๋ก็ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับความรักที่มันไม่มีไอ้เขาเรียกนะ เงื่อนไขไม่มีอยู่จริงอ่ะมีแค่ว่าคุณค่ามากพอแล้วลงมาเล่นในตลาดที่ยังไงเราก็ชนะ มันมีแค่นี้ก็เหมือนอย่างกรณีอย่างเช่นผู้หญิงเจ้าชู้อ่ะก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเขาไม่ได้สวยเลิศเลออะไรมากมายหรอกเขาแค่ลงมาเล่นในตลาดที่ยังไงเขาก็สวยกว่าผู้หญิงคนอื่นอยู่แล้วที่ ผู้ชายคนนั้นจะดึงดูดได้ก็กลายเป็นว่าผู้ชายแทนที่จะเป็นความรักเลยกลายเป็นว่าทุ่มเททรัพยากรให้กับผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงก็จะได้ทรัพยากรไปแต่ถ้าผู้หญิงเล่นเลเวลสูงมากๆทรัพยากรเขาไม่ได้เขาจะได้แค่เซ็กอย่างเดียว เขาจะได้เซ็กแบบโหสุดๆแต่เขาก็จะไม่ได้อะไรสักเท่าไหร่เอ้ยแต่ว่าไอ้คำว่าได้ไม่ได้ตรงนี้มันอยู่ที่ความต้องการแต่ละคนผู้หญิงบางคนเอากูสร้างฐานะมาแล้วอะกูรวยแล้วอะกูไม่ต้องการเติบโตมากกว่านี้กูอยากได้ เซ็กไม่ได้อยากได้ทรัพยากรหรือเงินหรือการ support แล้วเขาก็จะไปเล่นผู้ชายที่หน้าตาดีหรือหล่อแทนก็ spend เงินแทน ผู้หญิงที่สวยแต่ยังไม่มีทรัพยากรก็ไปเล่นผู้ชายที่มีทรัพยากรแทนความหล่อก็จะได้ทรัพยากรมาดูแลตัวเองมาดูแลครอบครัวพ่อแม่หรือลูกติดตัวเองอย่างนี้ก็ได้เช่นกัน get นะก็สำหรับคลิปนี้ครูตี๋ก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับลุยกันต่อไป